วันนี้เราจะพาไปทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด รับประกันความแซ่บแบบดีต่อกายดีต่อใจ ถ้าพร้อมแล้วจะรออะไรอีกล่ะ ไปรับชมกันเลย เนื่องจากก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเป็นหนึ่งในเมนูเด็ดประจำบ้าน เราเลยขอให้ผู้เชี่ยวชาญมาเข้าครัวลงมือทำด้วยตัวเอง สูตรและส่วนผสมดูได้จากใต้คลิปด้านล่าง ใครเตรียมของเสร็จแล้วไปลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากการผัดไส้ เทน้ำมันลงในกระทะ ตามด้วยกระเทียมสับหยาบ เห็ดหอมแช่น้ำหั่นเต๋า หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า แครอท ฝักข้าวโพดอ่อน เต้าหู้แข็งหั่นเต๋า หมูสับ ผงปรุงรสหมู ซีอิ๊วขาว ผัดให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนเติมไข่ไก่ลงไป ผัดจนทุกอย่างสุกดี ชิมรสชาติ ถ้าคิดว่ารสชาติถูกปากแล้วก็เติมต้นหอมได้เลย เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการผัดไส้ ต่อไปคือขั้นตอนการห่อไส้ด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ใช้คือเส้นใหญ่ที่ยังไม่ถูกตัด เวลาไปซื้อที่ตลาดควรบอกแม่ค้าให้ชัดเจนจะได้ไม่ซื้อมาผิดแบบ
ขนาดของแผ่นก๋วยเตี๋ยวขึ้นอยู่กับปริมาณไส้ที่จะใส่ลงไป ควรกะปริมาณไส้ที่ใช้ไม่ให้เยอะหรือน้อยเกินไป เพื่อความอร่อยและจะได้ม้วนได้สบายๆ วางพักไว้ในถาดหรือจาน แล้วไปทำน้ำจิ้มกัน เริ่มจากพริกขี้หนูสีเขียว กระเทียม น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย น้ำเปล่า และเกลือ ใครจะตำหรือปั่นก็ได้แล้วแต่สะดวก จากนั้นบีบน้ำมะนาว เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ใช้กรรไกรตัดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนให้ขาดจากกัน เพื่อความสะดวกในการรับประทาน
และแล้วก็ถึงเวลาที่รอคอย
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากเลย แถมรสชาติยังอร่อยเวอร์วัง รวมทั้งค่อนข้างจะ healthy พอสมควรเลยนะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปรับประทานอาหารเช้ากันก่อน หวังว่าทุกคนจะได้ลองทำทานกันสักครั้งในสักวันหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการรับชม
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป
มันกินเผ็ดนิดเดียว